เพื่ออนาคตเพื่อเป็นความหวัง เพื่อมีพลังงานมาทดแทน แก๊สและน้ำมันถึงวันขาดแคลน รออีกกี่แสนรออีกกี่ล้านปี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษินีมีวงศ์พี่ไบโอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์พิกุลเงิน น้องแกสซี่ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกันล่ะคะน้องแกสซี่
หลังจากที่เราเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ อย่างกิจกรรมบางจาก Go green กับทางบริษัทบางจากทำให้เราตระหนักเห็นถึงความสำคัญของพลังงานสะอาดค่ะพี่ไบโอ
ในวันนี้เนี่ยเราจึงมารณรงค์ให้ชาวตลาดท่าข้ามทุกท่านหันมาใช้พลังงานสะอาดกันค่ะ แล้วน้องแกสซี่รู้ไหมคะว่าพลังงานสะอาดเนี่ยคืออะไร
พลังงานสะอาดหรือ Green Energy ก็คือพลังงานที่ไม่มีวันหมด ได้จากธรรมชาติ และเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่เป็นมลพิษ และนอกจากนี้นะคะ พลังงานสะอาดเนี่ยจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยังไงล่ะคะพี่ไบโอ
ใช่แล้วล่ะจ้ะ
ว่าแต่ว่าทำไมต้องเป็นพลังงานสะอาดด้วยล่ะคะ
ก็เพราะว่าในปัจจุบันโลกของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้น 2 องศา และถ้าเรายังมีพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิม โลกของเราก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นถึง 4 องศาเซลเซียสในอีกประมาณ 20 ปีข้างหน้านี้เองนะ
ถ้าโลกของเราร้อนขึ้น ก็จะส่งผลต่อสภาวะอากาศของโลก และก็จะทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ อาทิเช่น เกิดภาวะน้ำท่วม การละลายของธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ เป็นต้นยังไงล่ะคะพี่ไบโอ
จ้ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปชมบรรยากาศของโรงเรียนเรากันเลยดีกว่าไหมจ๊ะน้องแกสซี่
ค่ะ ในขบวนพาเหรดของเราแสดงให้เห็นถึงสาเหตุของการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ก็อย่างเช่น การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลจากการจราจรขนส่ง การตัดไม้ทำลายป่า การเผาขยะ และการปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าทุกคนทำอย่างที่พี่ไบโอพูดออกมา โลกของเราจะเป็นยังไงบ้างล่ะคะเนี่ย
สภาวะอากาศของโลกเราก็จะเปลี่ยนแปลงไป เกิดภัยพิบัติต่างๆ ทำให้สัตว์ที่อาศัยอยู่เนี่ยต้องสูญพันธุ์ไปเลยนะจ๊ะ ซึ่งเราก็แสดงผลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในขบวนพาเหรดของเราด้วย
ส่วนแนวทางการแก้ไขก็แค่เพียงพวกเราทุกคนหันมาใช้พลังงานสะอาดกันเยอะๆยังไงล่ะคะ พลังงานสะอาดเนี่ยเป็นพลังงานที่ได้จากธรรมชาติ และเป็นพลังงานหมุนเวียนด้วยนะคะ
ค่ะ ก็อย่างเช่น พลังงานลม พลังงานจากแสงแดด จากน้ำฝน จากคลื่น จากสาหร่าย ไบโอแมส และก็ไบโอแก๊ส เป็นต้นไงล่ะคะ
สาหร่ายด้วยล่ะคะพี่ไบโอ มันเอาไปทำอะไรได้บ้างล่ะคะเนี่ย
อ่ะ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 น้องแกสซี่เนี่ยไม่รู้อะไรเลยเหรอจ๊ะ สาหร่ายเนี่ยเป็นพลังงานใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลย ขนาดประเทศจีนเนี่ยเขายังทุ่มทุนตั้งโรงงานวิจัยพลังงานที่ได้จากสาหร่ายโดยเฉพาะเลย เนี่ยบริษัทบางจากเขาก็ว่าจะพาโรงเรียนบางระจันวิทยาของเราไปด้วยเลยนะ
ว้าว จริงเหรอคะ บริษัทบางจากเนี่ยช่างใจดีจริงๆเลย
จ้า แล้วถ้าเราทุกคนเนี่ยหันมาใช้พลังงานสะอาดกัน โลกของเราจะเป็นยังไงนะ
ก็เป็นแบบนี้ไงล่ะคะ เห็นไหมคะว่าโลกของเราในอนาคตเนี่ยน่าอยู่มากแค่ไหน
เห็นจะเห็น พี่ทรงผีเสื้อเนี่ยบินกันให้ว่อนเต็มไปหมดเลยนะ ดอกไม้ก็มีสีสันสดใส
ใช่แล้วค่ะ สัตว์ก็ดูอ้วนท้วมอุดมสมบูรณ์ เพราะอาหารการกินของมันดีนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ จะเห็น ใช่แล้วล่ะค่ะ สัตว์ก็ดูอ้วนท้วมอุดมสมบูรณ์ เพราะอาหารการกินของมันดีนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ จะเห็นค่ะว่ากระต่ายของเราเนี่ยดูอ้วนมากๆเลย
จ้าแหมแหมแหมอากาศก็สดชื่นสดชื่น เห็นแล้วมีความสุขจริงๆเลยนะจ๊ะน้องแกสซี่
นั่นน่ะสิคะพี่ไบโอ ดังนั้นถ้าคนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน แล้วหันมาใช้พลังงานสะอาด ช่วยกันปลูกต้นไม้ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก โลกของเราจะกลับไปเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะสิคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะน้องแกสซี่ พวกเราจึงมาขอความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องชาวตลาดท่าข้ามทุกๆท่าน
หันมาใช้พลังงานสะอาด ทดแทนพลังงานเชื้อเพลิงจากฟอสซิล
มาร่วม Go green สร้างโลกให้เป็นสีเขียว
สร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศ
ลดภัยพิบัติ ลดภาวะโลกร้อน
พึ่งพาพลังงานในประเทศ
เป็นผลดีต่อสุขภาพของคนไทย
กับบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เพื่อให้โลกของเรากลับมามีสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ
บางจากผลิตแก๊สโซฮอล์อยู่อย่างเพียงพอต้องไบโอดีเซล ฝ่าวิกฤตไปอย่างรวดเร็วสร้างไบโอดีเซลจากผลคนไทย บางจากมหาชนคนไทยทุ่มเทหัวใจเพื่อไทยวันนี้ บางจากผลิตแก๊สโซฮอล์อยู่อย่างเพียงพอต้องไบโอดีเซล ฝ่าวิกฤตไปอย่างรวดเร็วสร้างไบโอดีเซลจาก คนไทย
เพื่ออนาคต
พวกเรานะคะก็เราจะไปแจกเอกสารเกี่ยวกับพลังงานสะอาดกันนะคะ ไปกันเลยดีกว่าไหมคะไปกันเลย
เข้ามาช่วยนำโลกงามสดใส บางจากรวมใจรวมเดินไปพร้อมกัน
บางจากมหาชนคนไทยทุ่มเทหัวใจเพื่อไทยวันนี้ บางจากผลิตแก๊สโซฮอล์อยู่อย่างเพียงพอต้องไบโอดีเซล ฝ่าวิกฤตไปอย่างรวดเร็วสร้างไบโอดีเซลจากที่พ้นคนไทย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานสะอาดเนี่ย กับชุมชนตลาดท่าข้ามแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเดินทางกลับโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะกลับโรงเรียนกันแล้วค่ะบ๊ายบาย
อย่างเพียงพอต้องไบโอดีเซล